สนับสนุนโดย Endo ปัญหาต่อมลูกหมาก ฉี่ขัด ปัสสาวะไม่พุ่ง ฉี่กระปิดกระปอย เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หย่อนสมรรถภาพทางร่างกาย วางใจใช้ Endo
เบิ่งแน่ติล่ะ ไอ้ท้องกับบักสิงหาปลาได้ตั้งหลายแต่ไอ้ยินนี่ติหาว่าได้จักโต
ที่ไอ้หาบ่ได้เนี่ยเพราะว่าปุ่มตุ่มมันพอดี จับได้เท่าไหร่มันก็หลุดเบิดเนี่ย
อุ้ยอุ้ย แหวนแหวน ซอยจับปลาเนี่ยมันอยู่ใต้ขาไอ้
เอาผ้ามา อยู่เสือ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้ทองจับได้แล้ว
มันมันมันบ่แม่นปลา มัน
โอ๊ย ไอ้ยา
มันเป็นโอ้ยน้องชายอ้าย
โอ๊ย ว่าอยู่มันเครื่องขุ่นมือแหละ
ปลาอยู่นี่
เอามามามาใส่มา
อุ้ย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  ไอ้ทองไอ้ทอง อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทองเฮ้ย เฮ้ยไอ้ทองโอ้ยของมาใส่แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยปลามันขึ้นหน่อยเถอะวะ
โอ้ยมันพัดหน่อยไอ้
บอกโอ้ยเอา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 
มามามา
พ่อได้ต้มพ่อได้ต้ม
โอ้ นี่เฮียเป็นมวยน้ำบ่
ว่านิดหน่อย ตั้งแต่เล็กๆอ๋อเป็นเลี้ยงมาเลี้ยงมาก็ นิดหน่อยก็โอเคเลย
ป๊าดแสดงว่าฝึกมาตั้งแต่น้อยๆตอนนี้ต้องเก่งที่สุดเลย
เปล่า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 ว่าไม่เคยเก่งหรอกแต่ว่าอ้วยี่สิบต่อหนึ่งอ้วก็เจอมาแล้วอ้วไม่ล้มเลย
แสดงว่าเฮียต้องเก่งแห้งคือจังจอมยุทธในหนังจีนเลยแมันบ่
เปล่าเปล่าเปล่าเพราะอ้วจะล้มพวกมันก็พยุงอ้วแล้วก็ต่อยอ้วอีก
นึกว่าจะเก่ง
อะไรไม่ล้ม
หมวยเอาน้ำแดงกับเซเว่นดีสองขวดจ้า
เฮียฮง
แม่อย่าเพี้ยน
ขอน้ำกินสักแก้วแน่ซะมาอันข้อแห้งแท้
หรือคอแห้งเหรอหรือเป็นอะไร
เย็นเด้อ
เหรอ
ค่ะ
ทำไมลือไม่กินเซเว่นลี
โอ้
เหมือนสาวๆเขาอะคอจะไม่แห้ง
เฮียเซเว่นดีนี่สิกินอยู่แต่เอาไว้ที่หลังเพราะตัวนี้มันแซ่บ
เอ
อขอน้ำเย็นๆมาลองคอก่อน
น้ำเย็นๆนะ
เมียน
ได้จ้าเดี๋ยวจัดให้
โอ้ยสวยงามลูกหลาเอามากินเอามากิน
แล้วหรือเป็นอะไรถึงคอแห้งอ่ะ
อ๋อเพราะว่าไปประกาศข่าวเป่าห้องว่าบ้านของเฮานี่สิมีข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่อีหยังยายเพี้ยน
ข่าวใหญ่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมีอ่าในหมู่บ้านนี่มีการถ่ายหนัง
แม่นอีหลีบ่จ๊ะ
แม่นลูกสาวหลาแม่นอีหลีเพราะว่าแม่ได้ยินจากไอ้มัดและก็ไอ้ไม้เนี่ย กับหูเลย
น้ำได้ละจ้ะ
โอ้อีหล่า น้ำใจดีน้ำใจงามแท้ นี่ล่ะคนบ้านเฮามาเยี่ยมยามก็รู้สึกว่าได้กินน้ำกินในแห้งคออยู่
สาวบาทจ้ะ
โอ้ยกว่ามึงเลยกูนึกว่าจะให้กูกินฟรีไหม
บ่คิดเลยเนาะว่าหมู่บ้านน้อยๆแบบเฮาก็มีคนอยากมาถ่ายหนัง
บ่เห็นจะแปลกเลยหนังตั้งหลายเรื่องเขาก็มาถ่ายตามหมู่บ้านชนบทกัน
แต่มันก็เป็นหมู่บ้านเฮาไง
แล้วเธอเป็นหยังนี่ยิ้มบ่หุบเลย
สันดีใจเธอก็ฮู้ว่าสันอยากเป็นดาราตั้งแต่น้อยงานนี่ดีบ่ดีเขาอาจจะมีแมวมองมาเห็นสันและปั้นสันเป็นดาราก็ได้เด้
ฝันเฟื่องอีหลีเธอนี่ดารามันบ่ได้เป็นกันง่ายๆเด้
บ่ฮู้แหละถึงสิมีโอกาสอันน้อยนิดสิเสียอย่างไปสันก็สิยอม
เอ้าใส่เธอบอกว่าจะเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วจะกลับไปตั้งรกหลักปักฐานกับไอ้สิงห์อยู่บ้านเกิดเธอนครพนมบ่ไปละบ่
มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงได้สันก็สิยอม
โอ้ ขนาดนั้นเลยบ่เอาอีหลีบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งไปนี่เวลาเธอยิ้ม ก็คือดอกไม้คือกันเด้
ฉันสวยมันบอก
บ่หน้าบานคือดอกไม้น่ะ
อีออมมึงว่าใส่กูบ่
อ้าวฉันไปแล้ว
ไงวิทย์ แถวนี่งามบ่ เป็นจะถ่ายหนังได้บ่เฮ้ย
โอ้ งามหลายอ้าย เหมาะที่จะเป็นสถานที่ถ่ายทำอย่างดีเลย
แถวนี้บ่ยากหรอก ถ้าโตอยู่ได้นะบอกเข้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ลูกหนีเขาตั้งเบิดน่ะ บ่ยาก
สนับสนุนโดย Endo ปัญหาต่อมลูกหมาก ฉี่ขัด ปัสสาวะไม่พุ่ง ฉี่กระปิดกระปอย เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หย่อนสมรรถภาพทางร่างกาย วางใจใช้ Endo
ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเรา และทุกปัญหาสุขภาพของคุณผู้ชายจะหมดไป อย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ตราเอนโดกระปุกนี้กันนะครับ แล้วทุกท่านจะประทับใจ